สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้เอาแม่ไก่มาต่อครับ ไม่ได้ตั้งกล้องครับ เสียดายครับ ตั้งกล้องไม่ทันครับ อยู่ใกล้เกินครับ ได้ไก่เหลืองครับวันนี้ สวยเลยครับ เสียงก็ค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ครับ ย้อนแสงครับ หงอนก็ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยสวยครับ ตาแดงครับ เป็นไก่หนุ่มครับ หางชายก็ประมาณนี้ครับ เดือยนะครับ นี่ครับ กำลังสวยครับ เหลืองครับ ต่อใกล้ๆ บ้านครับ ห่างจากบ้านมาก็ประมาณเกือบ 1 กิโล บินมาข้างบนนี้ครับ บินมาเกาะตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ครับ เดินมาติดเลย สวย ไก่หนุ่มครับ สวยครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ